ขณะนี้เหรอคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆฝนตกเพิ่งเสร็จ ฝนตก ฝนตกทำให้สวยฝนตกเพิ่งเสร็จก็เลย ไปกวาด น้ำตรงหน้าบ้าน Vivi นะคะฝนตกเพิ่งเสร็จ ฝนตกชีวิตก็อยู่แต่กับต้นไม้ดอกไม้ใบไม้ เอ้า ฝนตกเพิ่งเสร็จได้ยินข่าวว่าใครเนาะวันนี้วันไหนวันที่1เอ้า หวยออกหวยออกอะไร สวยไหมทุกมุมวะซาน บ้าน Vivi สวยทุกมุมพนะ ขอบคุณค่ะ ไปเลยหวยไม่ถูกแล้วจะกินอะไรวันนี้ <laughs> ก็ที่นี่ก็มีแต่หวยทองไปเลยว่า Vivi นึกไปนึกมาเห็น เห็ดวันนี้จะซุป หวยบ่ถือกระซังถอดสิซุปเห็ดไปเลยไปเลย Vivi อย่านึกอยากกินคิดถึงแม่ถ้าแม่อยู่แม่จะซุปเห็ด นี่ป๊อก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 ซุปเห็ดอุ้ยสากก็20 ปีแล้วเนาะ มาไปดู วิซุปเห็ดก่อนต้มเห็ดแห้ง ซุปเห็ดใส่ปลาทูแม่ กินจังซี่ล่ะหวยบ่ถูก <laughs> ไม่ชอบหรอกนิสัยส่วนตัวก็ชอบอาหารอีสานค่ะ ก็จะตัก ตอนแรกไปต้มใส่นี้นี่ต้มน้ำเห็ด เห็ด บ่มีเห็ดอันกระด้างเด้นี่ไม่ใช่เห็ดกระด้างนะเจ้า ซุปใส่ปลาทูนี่แหละนี่เห็ดอันเนี้ย ซุปมันไปโหลดเห็ดราคาแพงๆนี่มันดีแล้ว <laughs> ซุปเห็ดสไตล์ปิ้นใส่ปลาทูไป ใส่ปลากระป๋องนี่แหละนี่ วันนี้ เนี่ยซุปเห็ดใส่ปลากระป๋องก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ไปเลยก็มีน้ำปลาร้าขวด น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาน้ำปลาร้าหอมหอม ดูวิไปเก็บผักหอม แล้วก็มีหอมสะระแหน่ดูสิ ผักแพ้วแม่สะออนบ่สมุนไพรแม่ไม่เคยเป็นหวัดค่ะทานเยอะๆนะบ้านเรานะเพื่อนเนาะ หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดกินลงไปโลด เดี๋ยวจะตักให้ดูว่าซุปเห็ด อันนี้คือน้ำเห็ด ซุปเห็ดใส่ปลาทูบาย Vivi เอ้า ช้อนอันนี้คือเล็กเดี๋ยววีไปเอาช้อนใหญ่มาก่อน โอ้ยกับเสียงพิณเสียงแคน เสียงโชคเสียงราบแล้วแต่ Vivi ไอ้ที่นี่ที่เมืองนอกเขาจะขายทอง แต่อยากได้ทองมาเปิด ไฟให้มันเห็นแสงสีก่อน อุ้ยพุ่นนะ มืดเปิดก่อน ซุปเห็ดเด้อค่ะ ซุปเห็ดแห้ง เห็ดสไตล์ปินใส่ปลาทูกับ Vivi เนาะ ข้าวร้อนๆ เอาข้าวเหนียวมาคุยเนี่ยเด้อ มีผัก ดูเห็ด เห็ดอันนี้ราคาแพงแต่ชอบ แพงก็ช่างต้องสุขภาพ ซุปเห็ดใส่ปลาทู <laughs> ซุปเห็ดใส่ปลาทู ทานคนเดียววันนี้ ใครถูกหวยวันนี้ ทานกับผักนะคะ ผักกาดแล้วก็ผักแพรวผักหอม ทานกับผักลวกเมื่อวานลวกผักไปแล้วค่ะ กับนึ่งปลาก็เลย วันนี้ก็อยากง่ายๆส่วนตัว ทำให้คุณฝาชีไปแล้วเขานี่เห็นไหมเห็ดเห็นไหม เห็ดอันนี้เขาจะ รสชาตินะคะ ก็มีหอม เราก็นำต้มแล้วก็ต้มใส่ต้มเห็ดก่อนแล้วก็เข้ามาหั่น ต้มเห็ดแล้วก็มาหั่นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะทานกับผักแพรว ผักแพรวผักสะระแหน่เต็มสวนนะคะ ผักแพรววิชอบมาก เพราะว่าทานกับซุป ทานกับซุปกับลาบนะคะ หอมหัวแดงใครอยากบีบมะนาวลงไปก็บีบนะจ๊ะแต่ Vivi ไม่บีบมะนาว โรยลงไปเลย แต่หอมหัวแดงใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วก็มันเยอะใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วกินทานกับหอมหัวแดง หอมหัวแดงใหญ่ใหญ่ใหญ่ นะคะใครอยากบีบมะนาวก็บีบลงไปแล้วก็ไปทานกับผักนะคะ แล้วก็มีแตงดองด้วยนะกระปุกแตงดอง มาเด้อ เลขหวยใครถูกหวยยกมือขึ้น ซื้อ59ทำไมมันไปออกอะไรนะ ที่นี่เขาขายทองเลขล่าง61มาเด้อซุปเห็ดค่ะ มันเป็นสีดำๆแต่มันนัวมันแซ่บค่ะมันแซ่บอร่อยมาก ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าซุปเห็ดกระด้างเนาะแต่อันนี้เห็ดกระด้างบ่มีแล้วเมืองนอก <laughs> มีแต่เห็ดเขาก็จะมีเห็ดแห้งสารพัดเห็ดนั่นแหละค่ะ แต่นี้ อ่านชื่อก่อนมันเป็นเห็ดอะไรเห็ดแพงๆเขาเอามาซุปโหลดไม่สนใจดอก <laughs> สไตล์พินเสซุปเห็ดนี่ค่ะออกมาใส่ปลาทู นะคะก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้เอามีกุ้งจักหน่อยอยู่ น่าทานมากหิว โอ้ยเสียง ไม่ถูกลอตเตอรี่ก็ เราก็ถูกลอตเตอรี่ชีวิตสุข ถ้าเราดูแลสุขภาพดีบางดู มาดูผักหอมผักสลัดทานเยอะๆนะคะ ถูกลอตเตอรี่ชีวิตก็ดีแล้วค่ะนะคะสบายสบาย จดจวดกับ Vivi เด้อป้าไปคุยซุปเห็ดไหม นะคะ ไปกับ Vivi ทานผักเยอะๆอย่าลืมทานสมุนไพรนะคะ สมุนไพรไทย ไม่ถูกวันนี้เอางวดหน้าเอาใหม่วาซานแมนอยู่ปะซุปเห็ด by Vivi ซุปเห็ดนี้เมนูสไตล์ฟินกับปลาทูน่าปลากระป๋องเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่าปลากระป๋องเนาะนี่ ทูน่าใส่ลงไป ก็จะออกหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะยังว่าซุปเห็ดต้มแล้ว <laughs> ต้มแล้วก็มาซุปปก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  เสียงขวดโคกก็ได้หมดแล้ว โอเคไปล้างโคกก่อน ไปซุปเห็ดล้างโคกก่อนนะคะ ไปละไปมาทานกันค่ะ อย่าพากันไปซื้อหลายๆเด้อจงไว้จะซื้อมามากินในเด้อ <laughs> love love ทุกคนไปเลยไปซุปเห็ด ซุปเห็ดใส่ปลาทูมันนัวมันแซ่บคุยเลยค่ะ คุยเลย จวดจวด